เอสราบทที่ 8 การเดินทางของเอสรา จากบทที่แล้วนะครับได้เกริ่นนำเปิดตัวเอสราขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็ได้ทราบว่าเอสรานั้นได้ พา คนกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มประมาณ 2,000 คนนะครับ ดังนั้นถ้ามาทบทวนกันอีกสักนิดนึงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการกลับมาครั้งแรกเนี่ยคือเซรุบบาเบล ได้กลับมานะครับ เมื่อประมาณ 536 ปีก่อนคริสตศักราช หลังจากนั้นผ่านไประยะเวลาประมาณเกือบ 80 ปีนะครับ เกือบ 80 ปีตรงนี้ เอสราจึงได้ กลับมา อีกคนหนึ่งนะครับ ในปี 458 ก่อนคริสตศักราช เป็นระยะเวลาประมาณ 80 ปีผ่านไป เอสราจึงได้กลับมา เซรุบาเบลมาก่อน เอสราตามมานะครับ ถ้าเราเทียบเส้นทางการเดินทางนะครับ เซรุบาเบลเดินเส้นทางนี้ครับ จะเป็นเส้นทาง อ้อมไปทางด้านบนนะครับ แล้วจึงลงไปอย่างกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งระยะการเดินทางเนี่ยประมาณ 1,600 กิโลเมตรนะครับ ส่วน เอสราเนี่ยใช้เส้นทางที่แตกต่างกัน เขาได้เดินทางไปเส้นทางข้างล่างตรงนี้ครับ ถามว่าต่างกันอย่างไร แน่นอนว่าระยะทางตรงนี้สั้นกว่านะครับ ในที่นี้บอก 1,300 กิโลเมตร บางตำราก็ได้บอกไว้ว่า 1,450 กิโลเมตร แต่ว่าเอาเป็นว่า ก็อยู่ราวๆเนี่ยแหละครับ 1,300 1,400 กิโลนะครับ ที่เขาเดินทาง เส้นทางที่สั้นกว่าตรงนี้เนี่ย จะเต็มไปด้วยอันตรายนะครับ จะเต็มไปด้วยอันตราย เพราะว่า จะมีการโจมตีหรือมีการปล้นสะดมอะไรต่างๆ เกิดขึ้นได้ แต่ทำไมเอสราถึงเลือกเดินเส้นทางนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นก่อนเลย ก่อนที่เอสราจะเดินทางกลับมาเนี่ย เขาก็ได้ เรียกเอาคนทั้งหลายนะครับ ประชาชนทั้งหลายเนี่ย ให้กลับมากับเขาด้วย ซึ่งก็จะมี คนของพงศ์พันธุ์ต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะครับ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็มีทั้งคนฟีเนหัส คนอิธามาน คนดาวิด คนปาโรด คนปาหัตโมอับ สีฟ้าๆพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นแต่ละพงศ์พันธุ์แต่ละพงศ์พันธุ์นะครับ ก็แต่ละพงศ์พันธุ์ก็อาจจะมี 50 คนบ้าง มี 200 คนบ้าง 300 คนบ้าง รวมๆกันไปนะครับ แต่ว่าถัวๆทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือรวมๆประมาณ 2,000 คน นะครับมีคนเยอะแยะไปหมดเลยจากหลายพงศ์พันธุ์นะครับจากหลายพงศ์พันธุ์แต่ทว่า ไปไปมามานะครับ เมื่อเขา รวบรวมคนได้แล้วแล้วก็มาอย่างแม่น้ำที่ไหลไปสู่อาฮาวาเมืองอาฮาวานะครับก็มีการตั้งค่ายอยู่ที่นั่น3วัน ก่อนที่จะออกเดินทางครั้งใหญ่กลุ่มใหญ่เนี่ย ก็ได้เอสราก็ได้สำรวจดูนะครับว่า มีประชาชน และปุโรหิต จำนวนเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับแต่สิ่งที่เอสราพบนั้นเขากลับพบว่าข้าพเจ้าไม่เห็นลูกหลานของเลวีที่นั่นเลยอ้าว แย่แล้วครับเอสรา ไปไปมามาดูแล้วทำไมคนเลวีถึงไม่มีอยู่ด้วยนะครับเพราะจริงๆเป้าหมายของเอสราก็คือกลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็กลับไปยังพระวิหาร เพื่อฟื้นฟูการนมัสการและฟื้นฟูพระบัญญัติของพระเจ้า ดังนั้นณที่นี่เขาไม่เห็นลูกหลานของเลวีเขาจึงได้ เรียก ให้คนทั้งหลายเนี่ยไปหาคนคนหนึ่งก็คือท่านอิดโดนะครับท่านอิดโดในที่นี้ที่ คาซิเฟียนะครับ ไปถึงพบท่านอิโดแล้วเนี่ยก็ให้ไปบอกกับท่านอิโดว่าขอส่งผู้ปฏิบัติสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าของเรามาอย่างเรานะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าขอให้ส่งปุโรหิตของพระเจ้า นะครับผู้ที่จะไปทำงานอยู่ในพระวิหารเนี่ยให้ มอบให้กับทางเอสรานะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับโดยพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าเนี่ยได้อยู่กับเอสรานะครับ ทางอิดโดก็เลย ให้คนคนหนึ่งมาซึ่งในที่นี้ใช้คำว่ามีความสุขุมนะครับแต่ในบางเวอร์ชั่นก็จะใช้คำว่าเขาเป็นคนที่ประกอบไปด้วยสติปัญญานะครับ ก็คือเป็นปุโรหิตที่ดีเลยแหละนะครับที่ชื่อว่าเชเลบิยานะครับเชเลบิยา ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็จะมี พี่น้องของเชเลบิยา18คนแล้วก็ยังมี นอกจากเชเลบิยาแล้วก็พี่น้องของเขาก็ยังมีฮาชาบิยาและเยชายานะครับก็จะมีพี่น้องลูกหลานอะไรของเขารวมอีก20คนนะครับ ก็ถ้าเป็นปุโรหิตตรงนี้เนี่ยก็คือประมาณ38คนนะครับ ไม่พอนะครับเนื่องจากว่าในพระวิหารเนี่ย จะไม่ได้มีปุโรหิต เพียงอย่างเดียวที่ปฏิบัติอยู่ภายในพระวิหาร เราจะเห็นได้จากในยุคสมัย ของดาวิดแล้วนะครับตรงนั้นก็จะมี การถวายเครื่องบูชาครั้งใหญ่ เพราะว่ามีการเฉลิมฉลองนะครับ ตรง ครั้งแรกที่ได้เริ่มกระทำก็คือในสมัยของโซโลมอนนะครับแต่ว่ามีการจัดเตรียมได้ตั้งแต่ในยุคของดาวิดแล้วนะครับ ก็จะมีคนที่ปฏิบัติรับใช้อยู่ในพระวิหารนะครับเป็นคนปฏิบัติรับใช้อยู่ในพระวิหารในที่ใช้คำศัพท์ว่าคนใช้ประจำพระวิหาร ก็ นอกจากปุโรหิต38คนยังเพิ่มด้วยคนใช้ประจำพระวิหารอีก220คนนะครับ220คนตรงนี้ก็จะมาช่วยอะไรช่วยในงานที่เขาจะต้องเหมือนกับไปจัดเตรียมเข็นของจัดเตรียมภาชนะไปล้างไปอะไรต่างๆนะครับ หรือเข้าครัวอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยหน้าที่พวกนี้ก็จะอยู่ที่ คนรับใช้เหล่านี้นะครับนั่นก็คือว่า ไปขอ นะครับกับอิดโดให้กลับมา200เกือบ240คนเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากแต่อันนี้ก็โดยพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้านะครับที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เมื่อรวมตัวกันเขาก็ได้ มีการถือศีลอดอาหารร่วมกันนะครับคือก่อนที่จะ มีการเดินทางครั้งใหญ่ นะครับในที่นี้เนี่ย ถ้าเราเห็นจากเส้นทางการเดินทางก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าเขาเลือกเดินทางที่สั้นกว่าและทางนั้นเต็มไปด้วยพยันอันตรายนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เอสราได้ พูดกับ กษัตริย์นั้นเนี่ย เอสราไม่ได้ทูลขอ เขาเรียกว่ากองทหารหรือว่าพลม้า ที่จะมาช่วย ดูแลคุ้มกันขบวนแล้วก็ทรัพย์สินที่เขาได้นำมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูจำนวนทรัพย์สินนะครับว่ามากมายมหาศาลแค่ไหนนะครับ คือเอสราไม่ได้ทูลขอกำลัง จากกษัตริย์เปอร์เซีย นะครับ เขา บอกกับ กษัตริย์เปอร์เซียอีกอย่างหนึ่งเลยเขาบอกว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ให้อย่างผลดี แต่ฤทธานุภาพและพระพิโรธของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นที่ละทิ้งพระองค์นะครับ คำคำนี้เนี่ยเป็นการยืนยันให้กษัตริย์เปอร์เซียได้เห็นว่า พระเจ้านั้นจะอยู่กับเอสราและคนที่ไปด้วยกับเขา แม้ว่าหนทางเบื้องหน้าจะเป็นหนทางที่อันตรายและยากลำบากสักเพียงใด แต่ว่าพระเจ้าจะทรงคุ้มครองอยู่ นี่คือ ความมั่นใจความเชื่อที่เอสราได้มีต่อพระเจ้านะครับดังนั้น สิ่งสำคัญนะตรงนี้เขาก็ต้องให้ ประชาชนและปุโรหิตทั้งปวงเนี่ย มีใจเช่นเดียวกับเขาเขาจึงได้เริ่มต้นในการอดอาหารอธิษฐานนะครับที่นี่เขาได้มีการ อดอาหารแล้วก็อธิษฐานร่วมกันเพื่อทูลต่อพระเจ้า ตรงนี้เนี่ย เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งสำหรับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนนะครับบางทีเราอธิษฐานเนี่ยเราอธิษฐานแบบเร็วๆไปแบบขอผ่านไปทีหรือบางทีเราก็ ไม่มีเวลาจนกระทั่งไม่อธิษฐาน แท้จริงการอธิษฐานเนี่ยเป็นการที่เรามอบความไว้วางใจของเราทุกอย่าง ไว้กับพระองค์ เราสามารถนำเรื่องราวทุกเรื่องทูลต่อพระองค์ และเราสามารถที่จะ พูดคุยสามารถที่จะ เรียนรู้จาก น้ำพระทัยของพระองค์จากการอธิษฐานของเราทั้งหลายนะครับ การอดอาหารนั่นคืออะไรครับนั่นคือการที่เขาปฏิเสธ ความต้องการของตัวเอง เขาจะไม่พึ่งอาหารในการที่จะ ดำรงชีวิตอยู่นะครับ การอดอาหารก็คือว่าเป็นการที่จะนำเขาเหล่านั้นให้ ไปพึ่งพิงพระเจ้าเป็นแก่นหลักนะครับ เขาจะไม่พึ่งในกำลังความสามารถของตัวเองและจากที่เราดูนะครับคนประมาณ 2,000 คน กับทรัพย์สินมหาศาลไปเดินทางไปในทางที่อันตรายเป็นอย่างมาก ถ้าดูทางภายนอกไม่มีทหารไม่มีอะไรคุ้มกันไปโดนปล้นง่ายๆแน่นะครับดังนั้นถ้าพึ่งกำลังมนุษย์ไม่มีทางเลยครับเขาไม่ได้พึ่งกำลังกษัตริย์เปอร์เซียนะครับและเขาก็ไม่พึ่งกำลังของตนเองด้วยดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เขาทั้งหลายปลอดภัยในตลอดการเดินทางได้นั้นก็คือต้อง พึ่งพิงพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวการอดอาหารในที่นี้จึงนำใจเขาทั้งหมดหันสู่พระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพวกเขานะครับ พระองค์จะยังผลดีพระองค์จะประทานสิ่งที่ดี ให้กับ พลไพร่ผู้เชื่อฟังของพระองค์นะครับ และตรงนี้เราจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทรัพย์สิ่งของที่เขานำไปด้วยนะฮะเขาได้ เอสรานะครับได้ มีการแยกปุโรหิตออกมา12คนนะครับ ก็คือเชเรบิยาคนที่บอกนะครับที่อินโดให้มานะครับแล้วก็ยังมีฮาชาบิยาฮะที่ตรงนี้ที่ คู่กันมาคู่กันแล้วก็พี่น้องของเขา10คนนะครับรวมกันก็คือเป็น12คน ก็ แต่งพูดง่ายๆว่า ให้เป็นปุโรหิตที่ ถือรักษาดูแล ทรัพย์สมบัติซึ่งทรัพย์สมบัติเหล่านี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะถูกใช้ในพระวิหารนั่นเองนะครับ มาดูแล้วครับว่าทรัพย์สมบัติมีมูลค่าเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับแน่นอนว่ามันมี สิ่งของที่เป็นของหลักก็คือเงินกับทองคำนะครับแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆ เรามาดูก่อนเงินเนี่ยมีเงินมูลค่า650 ตะลัน เราอ่านดูอย่างนี้นะครับเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันคงจะไม่เยอะมั้งนะครับแต่ถ้าเกิดคูณเป็นหน่วยปัจจุบันนะครับก็จะหนัก ประมาณ22ตัน นะครับ22ตันแปลงเป็นกิโลก็ 22,000 กิโลครับเงิน 22,000 กิโลนะครับถ้ารวมด้วย เครื่องใช้หรือว่าภาชนะที่ทำด้วยเงินเหมือนกันเนี่ยนะครับอีก100ตะลันเนี่ย100ตะลันก็ประมาณ 3.4 ตันนะครับ 3.4 ตันถ้ารวมๆกันแล้วก็ จะมีเครื่องใช้ที่เป็นที่ มีเงินเนี่ย นะครับเพราะนี่คือเครื่องใช้ที่ทำด้วยเงินก็คือมีเงินเนี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณ 25.4 ตัน เยอะมากนะครับ ทองคำก็มีอีก 3.4 ตัน ทองคำ 3,400 กิโลนะครับมหาศาลมากนะครับและยังมีชามทองคำอีกนะครับพันดาลิกเครื่องใช้ทองสำริดอีก คือถ้าตีเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับเพราะทองคำ1บาทคือ15 กรัมกว่าๆใช่ไหมครับแต่นี่ <laughs> มีทองคำหนักประมาณ 3,400 กิโลโอ้โหมูลค่ามหาศาลแล้วเงินอีก 22,000 25,000 กิโลมันเยอะมากนะครับ ดังนั้นสมบัติเหล่านี้เนี่ย จึงได้ถูกแบ่งให้ปุโรหิตทั้ง12คน ดูแลนะครับดูแลและเขามีการชั่งมีการวัดมีการจดจำนวนนะครับ ให้ ทุกๆอย่างเนี่ยไปเท่าไหร่และไปถึงก็จะต้องมีการส่งมอบให้กับปุโรหิต ที่ อยู่ประจำพระวิหารที่นั่นก็มีการชั่งตวงวัดอีกทีหนึ่งและนับจำนวนอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ คนเหล่านี้ปุโรหิตเหล่านี้ นะครับเอสราได้บอกกับเขาว่าท่านทั้งหลายบริสุทธิ์ต่อพระเยโฮวาและเครื่องใช้ก็บริสุทธิ์ และเงินกับทองคำเป็นของถวายด้วยใจสมัครแด่พระเยโฮวาพระเจ้าแห่งพระบุรุษของท่านทั้งหลายจงเฝ้าดูแลไว้จนกว่าท่านชั่งสิ่งเหล่านั้นต่อหน้าพวกปุโรหิตใหญ่และคนเลวีนะครับภายในห้องพระวิหารของพระยะโฮวานะครับพระเยโฮวา ตรงนี้จะเห็นได้ว่า ผู้ที่ รับผิดชอบเรื่อง ทรัพย์สินเงินทองก็ต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันคริสตจักรนะครับในวันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของเงินทองแท้ที่จริงเนี่ยเงินทองที่เราควรจะใส่ใจนั่นคือเงินทองฝ่ายสวรรค์ แต่ว่าเนื่องจากว่า ในขณะที่เราดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกเราก็อาจจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินมอบถวายอะไรต่างๆนะครับหรือว่าการใช้เงินต่างๆที่อยู่ในคริสตจักรผู้รับผิดชอบผู้ปฏิบัติทั้งหลายผู้ปกครองนะครับผู้ที่จะดำเนินการใช้เงิน ต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับจะต้องเป็นผู้ที่ สุขุมรอบคอบเหมือนกับเชเรบียาผู้นี้นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ อย่าได้คิด ทำอะไรคือทำให้เงินของพระเจ้าต้อง เสียหายสูญหายหรือว่าฉ้อโกงไปเราจะเห็นตัวอย่างของ อานาเนียกับซาฟิล่าใช่ไหมครับที่เขาได้มีใจเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ได้ยักยอกไว้ถ้าเป็นเช่นนั้นก็อันตราย ดังนั้นในที่นี้ปุโรหิตทั้ง12คน12เนี่ยเป็นตัวเลขที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เขาเหล่านี้จะต้องดูแลรักษานะครับไม่ให้ เงินทองเหล่านี้จะต้องสูญหายไปจนกว่าที่จะนำเอาไป ใช้อยู่ในพระวิหารนะครับดังนั้นเงินทองที่เรามีอยู่หรือเงินทองที่มีจากการมอบถวาย ต่างๆก็ดีเนี่ยก็จะต้องเพื่อ พระวิหารเพื่อการงานของพระเจ้านะครับให้เราลองคิดและตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ พอถึงณเวลานี้เขาก็ได้เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับเพื่อไปยัง เยรูซาเล็ม พระคำของพระเจ้าเอสราได้บันทึกไว้บอกไว้ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าของเราอยู่กับเราและพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมือของศัตรู และจากพวกซุ่มคอยอยู่ตามทาง อย่างที่บอกนะครับเงินทองจำนวนมหาศาลน้ำหนักมหาศาลมากมายเช่นนี้เนี่ยมีหรือที่ใครจะไม่อยากได้และเส้นทางที่อันตรายเหล่านั้นเต็มไปด้วยทั้งโจรทั้งผู้ร้ายต่างๆเต็มไปหมดนะครับแต่ ขอบคุณพระเจ้าพระหัตถ์ของพระองค์นั้น อยู่กับชาวอิสราเอลอยู่กับเอสรานะครับพระองค์ได้ทรงช่วยให้พ้นจากมือของศัตรูและจากพวกซุ่มคอยอยู่ตามทางการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะครับจำต้องที่จะมีใจเชื่อเช่นนี้ เรา จะต้องเชื่อพึ่งว่าพระองค์จะทรงดูแลเราเราจะต้องเชื่อพึ่งว่าพระหัตถ์ของพระองค์นั้นจะสถิตอยู่กับเราไม่ว่าเราจะไปไหนเราจะทำอะไร ให้เราสามารถคิดถึงพระองค์ก่อน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ โควิด -19 ที่แพร่ระบาดอยู่ทุกวันนี้ ด้านหนึ่งแน่นอนนะครับเราก็ต้องระวังรักษาตัวเราทางภายนอกแต่สิ่งที่เราต้องพึ่งหวังมากที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะ ระวังตัวทางภายนอกอย่างไรก็ดีนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องพึ่งหวังนั้นจะต้องเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า วันนี้แม้ว่าเราจะใส่หน้ากากฉีดวัคซีนเราจะพยายามระวังรักษาตัวอย่างไร ดีที่สุดนั้นก็คือต้องพึ่งพระเจ้านะครับต้องพึ่งพระเจ้าแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราพึ่งพระเจ้าแล้ว อย่างอื่นไม่ต้องระวังก็ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับไม่ใช่ลักษณะเช่นนั้นนะครับ ทำด้านหนึ่งคือใจเชื่อเราต้องมีอย่างเต็มที่นะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องดำเนินชีวิตโดยความไม่ประมาทคือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะฉีดวัคซีนเราจะสวมหน้ากากเราจะไปที่ไหน อธิษฐาน ขอต่อพระเจ้าให้พระองค์ดูแลรักษาเรา และทุกๆอย่างทูลถามพระองค์ว่าเราควรทำไหมเราควรไปไหมเราควรจะ ทำอะไรบ้างนะครับก็ขอพระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับเรา ก็จะเหมือนกับที่เอสราเดินทางกลับมาถึงกรุงเยรูซาเล็มโดยสวัสดิภาพนะครับไม่ได้มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นกับพวกเขานะครับและเขาก็นำเอาเงินและทองเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็มอบให้กับปุโรหิตนะครับเมเรโมทนะครับอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ ยังมีคนอื่นๆอีกนะครับ เขาก็ชั่งและนับ ทั้งหมดและบันทึกน้ำหนักของทุกสิ่งไว้นะฮะแล้วก็เริ่มต้นในการที่จะ ถวายเครื่องเผาบูชา ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกว่า ในพระวิหารจะต้องมีการมอบถวายเครื่องบูชาและภาชนะเงินภาชนะทองเหล่านี้ก็มาเพื่อใช้ในการที่จะ เผา เครื่องบูชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็ ระยะทาง กว่า 1,400 กิโลโดยคร่าวๆเนี่ยเขาก็มาถึง ได้โดยปลอดภัยในระยะเวลาประมาณ4เดือนนะครับแล้วก็มาถึงยังพระวิหารของพระเจ้าได้ และไม่เพียงเท่านั้นเขายังได้นำเอาพระราชโองการหรือพระราชสารของกษัตริย์เนี่ยมาให้ยังบรรดา ทหารแล้วก็ผู้ว่าหรือว่าเจ้าเมืองนะครับเจ้าเมืองสมัยนั้นเนี่ยให้รู้ว่ากษัตริย์ได้ตรัสไว้ว่าให้ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีอยากได้อะไรก็ให้นะครับ ไม่เก็บส่วยภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆจากพวกที่ปฏิบัติอยู่ในวิหารด้วยนะครับ คนเหล่านี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของกษัตริย์ที่ได้แต่งตั้งไว้ให้ดูแลก็ได้ทำตาม ราชโองการหรือราชสารของกษัตริย์นะครับ เขาได้ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ ช่วยเหลือ ในการที่จะ ทำกิจกรรมทุกอย่างที่อยู่ในพระวิหารในการถวายเครื่องบูชาก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้คิดดูสิครับว่าจากผู้ที่เป็นเชลยแต่ว่ากลับได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์และยอมให้กลับมาเพื่อที่จะ เอาเงินเอาทองต่างๆมากมายเนี่ยกลับมาฟื้นฟูพระวิหารฟื้นฟูประเทศนะครับนี่ไม่ใช่การงานของมนุษย์อย่างแน่นอนแต่นี่คือการงานของพระเจ้า วันนี้ เราได้อ่านเอสราเราก็ได้เห็นการงานของพระเจ้าได้สำเร็จได้ ผ่านสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้เป็นไปได้ในพระหัตถ์ของพระองค์ทั้งสิ้นนะครับชีวิตเราก็เช่นเดียวกันในวันนี้นะครับ เราต้องมอบไว้ให้กับพระองค์ให้พระองค์เป็นผู้ที่นำพาและดูแลเรานะครับขอพระเจ้า อวยพรเรานะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในบทหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ